ครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ มาดำนาครับมีคนลงไปก่อนหน้านี้ละหนึ่งคนนะครับ แล้วก็จะมีน้ามาช่วยครับที่นั่งอยู่บริเวณ นู่นครับกอกล้วยนู่นเป็นคนไถเป็นคนคลาด นะครับ ก็ ฝึกการใช้วิถีชีวิตแบบซึ่งก่อนหน้านี้เด็กๆลูกผมก็มาลงดำละคนละมัดสองมัดก็ไม่ได้บังคับเขานะครับอย่างน้อยขอให้เขาได้เรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงนะพอถึงจุดหนึ่งเขาบอกว่าโอเคพอละก็จะปล่อยให้เขาไปเล่นน้ำนะครับตอนนี้นะครับ พาคนงานมาดำนาหนึ่งตำแหน่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถามเขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ ด้านนู้น นำต่อไปนะครับนี่ก็ แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะเป็นนานะครับพื้นที่3ไร่ ขุดบ่อที่อยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับที่ได้เห็น ผมรีวิวประจำนะครับบ่อก็จะอยู่ด้านบนนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเกิดการซึมลงมาด้านล่างถ้าในกรณีที่ เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับส่วนช่วงฤดูฝนก็เหมือนเดิมครับน้ำก็จะไหลลงเป็นชั้นๆเป็นพักๆลงไปด้านนู้นแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับพื้นที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้หลายๆคนได้มาลองศึกษาดูรูปแบบนะครับตรงนี้หลังจากที่ดำนาเสร็จนะครับผ้าเขียวที่อยู่รอบๆก็จะดึงขึ้นครับก็จะนำปลามาปล่อย เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับในขณะที่ มีข้าวแล้วก็จะมีนะครับมีกล้วยก็จะรีเห็นตลอดครับคันนาทองคำ ระยะห่างระหว่างร่องที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 7-8 เมตรนะครับต้นกล้วยที่ปลูกระยะห่างก็จะอยู่ที่ระหว่าง 2.5 เมตรในระหว่างต้นกล้วยก็จะมีต้นพริกมีมะพร้าวอีก 2-3 ปีในวันข้างหน้านะครับมันก็จะ เป็นผลผลิตมะพร้าวพวกนี้โตขึ้นมาแล้วกล้วยก็จะหมดไปในที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะไป ดำนากันนะครับ นู่นนะครับ แฟนได้ดำละอันนี้หลังจากที่จับเข็มฉีดยาจับแอลกอฮอล์วันนี้ มาจับต้นกล้าครับอ้าวพี่เนว ช่วยดำนาหน่อยเร็ว ไปช่วยเขาดำก่อนนะฮะนู่นละหายละ นะครับ สิ่งเหล่านี้มันเริ่มหายไปจากสังคม เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มัดกล้า นะครับมันจะดำ ดูกันหน่อยฮะ สมัยเด็กๆเนี่ย ช่วงเล็กๆนะครับเขาก็จะ มีกิจกรรมที่เรียกว่าการเอาแรงนะครับก็คือภาษาอีสานก็คือนาวานนะครับก็คือไปดำนาช่วยกันสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปใครมีอะไรก็ไปช่วยกันอย่างเช่นมีไก่มีมะพร้าวเงี้ยครับ แต่ปัจจุบัน พอความเจริญก้าวหน้าพอ คำว่าเงินมันมีอิทธิพลมากจนเกินไปมันก็จะทำให้วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไป นะครับเราก็จะเร่งรีบเราก็จะพยายามที่จะแบบคิดให้แต่ได้กำไร แต่สิ่งที่มันหายไปก็คือ ความเป็นอยู่ในสังคมที่มัน ที่มันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับมันหายลงไปผมก็เลยพยายามที่จะแบบสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก่อนครับในครอบครัวเรา ส่วนที่เหลือก็ มันคงจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้ยากครับ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็วัยรุ่นปัจจุบันก็จะเห็นเขามาทำนากันเยอะนะครับ ทำนาอินทรีย์ทำนาในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นนาดำนะครับทำข้าว ผลิตเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ไปจำหน่ายนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เป็นแบรนด์เนมของตัวเองเรื่อยๆ หลากหลายเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า เยาวชนเราเนี่ยย้อนกลับมา อนุรักษ์วัฒนธรรมแบบเดิมๆกันมากขึ้นนะครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแต่สิ่งที่ มันจะต้องใช้จริงๆในชีวิตประจำวันก็คืออาหารเนี่ยนะครับ อาหารข้าว แต่ข้าวปลาอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ มันก็จะมีสารเคมีเจือปนเยอะเกินไปครับมันขาดคนที่จะแบบใส่ใจในเรื่องของคำว่าคลังอาหารที่มันสะอาดจริงๆนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องได้กำไรได้ขายมากมายแต่สิ่งที่มันจะได้ก็คือในเรื่องของ อาหารที่มันปลอดภัยนะครับในครอบครัวเรา พอเหลือเราค่อยแบ่งปันให้กับ พี่น้องที่เรารักที่เรารู้จักนะครับ แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับก็คงจะต้องไปดูหลายๆพื้นที่ แล้วมาวิเคราะห์สภาพพื้นที่ของตัวเองว่ามันเหมาะ ในรูปแบบไหนนะครับค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปถ้าจะหวังความว่ารวยจากการเกษตรมันอาจจะยากหน่อย แต่สุดท้ายแล้วคุณไม่มีทางที่จะอดตายแล้วความสุขมันก็อยู่แค่นี้แหละครับมันก็อยู่กับการที่เราได้อยู่กับครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันหลายๆอย่างกันอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ บางครั้งคนเราหาเงินได้เยอะแยะแต่สุดท้ายแยกกันอยู่นั่นนู่นนี่ แล้วมันก็จะไม่พบกับความสุขที่แท้จริงนะครับแต่สำหรับวันนี้แล้วผมก็มองว่านี่ครับ แค่นี้ผมก็สุขใจในสิ่งที่เราได้ทำแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคงจะต้องดำไปจนกว่าจะเสร็จ นะครับเด็กๆเขาเล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้นละเราไม่บังคับเขาละตอนนี้ โอเคครับผมคงจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดำนาช่วยเขาต่อไป สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ